ยำขนมจีนแต่เครื่องไม่ครบนะคะ หนูใส่อะไรอะหนูใส่ต้นหอมแทนเพราะว่าไม่มีหัวหอม วันนี้ไม่ได้ไปตลาด แล้วก็นี่ ฮ่า อะไรอะลิ้นฟ้าเพกาดีจ้ะ เฮิบ หนึ่ง ไป อืม อืม มันไม่ได้ขมโดดเหมือนมะระเนาะ หรือหนูคิดคนเดียวหรือเปล่า แต่หนูรู้สึกอย่างนั้นว่ามันไม่ได้ขมเหมือนมะระ มันขมแบบ ขมออก ขมหวานหวานอะ ขนาด ดูเส้นขนมจีน ยาวๆเหนียวๆอย่างนี้เลย พันไส้หนูละ ว่าจะเป็นเมนแล้วมันอยากกินอะไรแซ่บๆ ไม่รู้จะเผ็ดอันไหนก่อน อันนี้ก็เผ็ดนะเนี่ย